ข้อที่ 9 ครับ สาร A ละลายได้มากที่สุด 50 กรัมในน้ำ 200 กรัม สารละลาย A อิ่มตัวครึ่งกิโลกรัม เมื่อระเหยน้ำออกไปจนระบบเหลือน้ำเพียง 300 กรัม จะมีผลึก A นอนก้นอยู่หนักเท่าใด ข้อนี้เมื่อเราพิจารณาดูแล้ว มันจะหมายความว่า สาร A เนี่ย จะอิ่มตัว จะมีจุดอิ่มตัวก็คือ 50 กรัมในน้ำ 200 กรัม มันแปลว่า ในตอนนี้สารละลายมัน มีปริมาตร 250 กรัมถูกไหมครับ ก็มีสาร A 50 กรัม แล้วก็ ต้องพูดว่าสารละลายมีน้ำหนัก 250 กรัมถูกไหมครับ มีสาร A 50 กรัม แล้วก็มีน้ำ 200 กรัม เพราะฉะนั้น สาร ละลาย A หนัก 250 กรัม จะ มีจุด อิ่ม ตัว เมื่อ A ก็คือ A ละลายได้มากสุดแค่ 50 กรัม มันแปลว่า สารละลายหนักเท่าไหร่ A ก็จะ สามารถละลายได้มากที่สุดแค่1 ใน 5 ของ น้ำหนักสารละลายเท่านั้น 1/5 ของ น้ำหนัก สารละลายสลลนะสารละลาย สารละลายโอเค ก็คือ <coughs> เมื่อเรามาพิจารณาต่อก็คือเขาบอกว่า ทีนี้ สารละลาย A อ่ะ อิ่มตัวสารละลาย A อิ่มตัวครึ่งกิโลกรัมก็หมายความว่าหมายถึงเขาให้สารละลาย A ที่อิ่มตัวแล้วมีน้ำหนัก ครึ่งกิโลกรัมก็คือ500กรัมถูกไหมครับ สารละลาย A 500 กรัม มันแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะมี A หนักเท่าไหร่ ในสารละลาย A 500 กรัมนี้ เราก็ต้องมาดูของเก่าว่าโอเค จะมี A มีจุดอิ่มตัว50 กรัมอันนี้ หมายถึงว่าจะมีค่า1/5ของน้ำหนักสารละลายทั้งหมด นี่เราก็รู้แล้วว่าอันนี้จะต้องมีสาร A อยู่แค่100 กรัมแน่นอน มีสาร A 100 กรัม เพราะว่า1 ใน 5ถูกไหมครับแล้วก็ต้องมีน้ำ 400 กรัม เพราะว่ามี A 100 มี A มีน้ำ400 ก็สารละลาย 500 กรัมพอดี ครับ ก็ มาคิดต่อดูก่อนว่าดูอีกทีว่าโจทย์เขาถามว่าอะไร ถามว่าถ้าเกิดว่าระเหยน้ำออกไปอ่ะจนระบบเหลือน้ำหนักเพียง200 กรัมมันหมายถึงว่า ระเหยจนไอสารละลายเนี้ย จาก500 กรัมอ่ะเหลือแค่300 กรัม จะมีผลึก A นอนก้นอยู่หนักเท่าใด ก็แปลว่าอะไรไอ้ที่เราระเหยน้ำออกไปอ่ะก็จะมีแค่น้ำเท่านั้นที่ระเหยออกไปแต่ว่าสารละลายสาร A ก็ยังคงมีน้ำหนักเท่าเดิมถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า เขาบอกว่าระเหย ออกไปจนระบบเหลือน้ำหนักเพียง300 กรัมก็แปลว่า ระเหยน้ำออกไป200 กรัมถูกไหมครับเพราะว่า ระเหยจนสารละลาย500 กรัมเนี่ยเหลือ300 กรัมก็แปลว่าน้ำต้องออกไป200 กรัม ก็ จะได้ว่า เนี่ยเราก็เหลือสาร A เท่าเดิมแหละ โอเค สาร A ก็เหลือ100 กรัมเท่าเดิม แต่ว่าน้ำนี่ดิน้ำเราจะเหลือ แค่200 กรัมเท่านั้นเอง ถูกไหมครับเพราะว่า เขาบอกว่าเหลือน้ำหนักเพียง300 กรัมอันนี้ก็200บวก100ได้300พอดี ทีนี้ เราต้องมาดูว่าน้ำ200 กรัมอ่ะเราสามารถละลาย A ได้มากที่สุดเท่าไหร่ ข้อนี้โชคดีตรงที่ว่าเขาบอกมาตอนแรกเลยว่าเนี่ยน้ำ200 กรัมนะละลาย A ได้มากสุด50 กรัมนะ งั้นแปลว่าอะไรแปลว่า ก็นี่เลย อันนี้เรามีน้ำ200 กรัมเราละลาย A ได้มากสุดแค่50 กรัม ไอ้ที่เหลือนอนก้น ก็ต้องเหลือ50 กรัมถูกไหมครับเพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่100 กรัมแต่ว่าละลายได้แค่50 กรัมเพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลยว่า นอนก้น50 กรัม โอเค ตอบก็4ครับ